สวัสดีค่ะ คุณครูชวลิตป้อมอาสา ดิฉันนางสาวเอวิตราทองสุข ม ห้าทับแปด เลขที่ สิบเอ็ด ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอภาพประกอบอินโฟกราฟิก ที่ดิฉันได้ทำมาในหัวข้อเรื่องวิวัฒนาการของศาสนาค่ะ ไม่ว่าจะในยุคสมัยใดนะคะ มนุษย์ต่างก็อยากให้ชีวิตมีความสุข ความปลอดภัย แล้วก็อยากมีชีวิตที่ยืนยาว ซึ่งมนุษย์ก็จะพยายามทำทุกอย่างนะคะ เพื่อให้จุดหมายดังกล่าวนั้นสำเร็จ อันเป็นที่มาของการนับถือศาสนา ซึ่งวิวัฒนาการนะคะ มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง วิญญาณนิยม มนุษย์สมัยก่อนนะคะ ยังมีประสบการณ์ชีวิตน้อย แล้วก็ยังไม่เจริญด้านทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็เทคโนโลยี จึง จึงคิดแล้วก็เชื่อกันไปเองในตามความรู้ของตัวเองนะคะ เมื่อเห็นสิ่งต่างๆ เช่นก้อนหินที่มีลักษณะแปลกๆ หรือมีสีสันพิเศษแตกต่างกว่าปกติ ก็จะคิดว่ามีสิ่งลี้ลับอยู่ภายใน จึงทำให้สิ่งนั้นๆ แปลกประหลาดไป สิ่งลี้ลับเหล่านี้เรียกว่ามนะ หรืออำนาจที่ไม่มีตัวตน แต่มีชีวิตจิตใจแล้วก็มีพลัง ซึ่งมันจะบันดาลให้โทษแล้วก็ให้คุณแก่มนุษย์นะคะ ซึ่งคนเหล่านี้ก็เลยนับถือมนะกัน ระยะนี้นะคะ เรียกว่าสมัยมนะ จึงต่อมาก็เกิดเป็นหมอผี ซึ่งเป็นบุคคลที่จะอัญเชิญพลังของมนะออกมาใช้ตามจุดประสงค์ต่างๆนะคะ อย่างเช่นการที่เราเรียกผีมาเพื่อกำจัดผีนะคะ หรือว่าการเรียกพวกพูดผีมานะพวกนี้มากำจัดพวกวิญญาณร้ายต่างๆ ยุคที่หมอผีมีความสำคัญนี้เรียกว่าสมัยมายา ต่อมามนุษย์ได้พยายามทำความเข้าใจในเรื่องของมนะให้มากขึ้น ก็เกิดความเข้าใจว่ามนุษย์ก็มนะก็คือวิญญาณนั่นเองค่ะ ซึ่งวิญญาณเนี่ยไม่ได้สถิตอยู่ในของที่มีเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดอย่างเดียวนะคะ จริงๆแล้วอ่ะมันสามารถสิงได้ทั้งอยู่ในสัตว์ในต้นไม้ภูเขาแล้วก็ในทะเลก็ได้นะคะ ซึ่งพวกเขาอ่ะก็เลยเกิดการนับถือสัตว์ขึ้นมานะคะ อย่างเช่นบางเผ่าในนิวซีแลนด์ก็บูชาสัตว์ต่างๆ แบบพวกสิงโตเสือแมวอะไรประมาณนี้ค่ะ ข้อสองค่ะ ธรรมชาติเทวานิยม ต่อมา มนุษย์ก็ได้พยายามทำความเข้าใจในเรื่องของวิญญาณให้ชัดเจนขึ้นไปอีก ก็ได้มีความเข้าใจว่า วิญญาณมีความศักดิ์สิทธิ์วิเศษเกินกว่าวิสัยของมนุษย์ จึงเรียกวิญญาณว่าเทวดาหรือเทพเจ้า ซึ่งเทพเจ้าเหล่านี้เนี่ยก็จะสิงสถิตอยู่ในธรรมชาติทั่วไป จึงเกิดการเรียกว่าพระอาทิตย์ พระจันทร์ พระวรุณ พระอัคนี และพระคงคาค่ะ เช่นในศาสนาคริสต์โบราณและศาสนาพราหมณ์ เป็นต้นนะคะ ที่เขาจะจะเรียกพระพระ พระอาทิตย์ พระคงคาอะไรประมาณนี้เขาจะเรียกพระกัน นอกจากนี้นะคะ ก็ยังนับถือคนที่เคารพ อย่างเช่น บิดามารดา บรรพบุรุษ หรือว่าพระมหากษัตริย์วีรบุรุษของเรา ว่าเมื่อตายไปแล้วก็จะกลายเป็นเทพเจ้าสถิตอยู่ทั่วไป เช่น บ้านเรือนเป็นต้น หรือที่พวกเราเรียกว่าผีบ้านผีเรือนนั่นเองค่ะ สาม เทวานิยม ในสมัยต่อมาเนี่ย มนุษย์บางพวกเกิดเกิดความคิดว่าเทพเจ้าต่างๆ น่าจะมีฐานะที่สูงต่ำ <laughs> อย่างมนุษย์ ทั้งน่าจะมีเทพเจ้าที่สูงเหนือสุดกว่าเทพเจ้าทั้งหลาย ดุจดั่งพระราชาที่ยิ่งใหญ่กว่าปวงประชา พระองค์ทรงมีอำนาจสูงสุด เช่น ทรงสร้างโลกและสรรพสิ่ง อีกทั้ง กำหนดชะตาชีวิตของมนุษย์ และดูแลความเป็นไปของโลก พวกที่มีความเชื่อดังกล่าวยังมีความคิดเห็นต่างแตกต่างกันไป บางคนก็เห็นว่ามีพระเจ้าสูงสุดหลายพระองค์ เช่น ศาสนาพราหมณ์ ก็เรียกว่าพหุเทวานิยม บางคนมีความคิดเห็นว่าเทพเจ้าสูงสุดมีสององค์ที่คอยทัดทานอำนาจกัน อีกฝ่ายสร้างแต่สิ่งที่ดีงาม ส่วนอีกฝ่ายสร้างแต่สิ่งที่ไม่ดี ดังที่มีสองสิ่งที่คู่กันอยู่ในโลกเดียวกัน ก็คือมันก็ต้องมีทั้งฝั่งดีแล้วก็ฝั่งร้าย สี่ อเทวานิยม เวลาต่อมานะคะ มนุษย์ก็มีความเห็นว่าพระเจ้าสูงสุด ดังนั้นที่เชื่อกันนั้นอ่ะ พระเจ้าสูงสุดดังที่เชื่อกันเอาไหม สี่นะคะ อเทวานิยม การเวลาต่อมาเนี่ย มนุษย์บางคนก็มีความเห็นว่าพระเจ้าสูงสุดที่เชื่อกันมาเนี่ย มันไม่มี เพียงแต่มันเป็นเพียงเพราะมนุษย์คิดกันเองขึ้นมาเท่านั้น และเห็นได้จากคุณลักษณะต่างๆ ของเทพเจ้าเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ แล้วก็เพิ่มขึ้นมากทุกที ทั้งนี้ก็มาเพราะมนุษย์นะคะ เป็นต้นเหตุในการหลงเชื่อทำให้แบบคิดตามความ คือตัวเองอะคิดว่าสิ่งที่เหล่านี้มันเกิดขึ้นนะเป็นเพราะเทพเจ้าแน่ๆ เป็นสิ่งที่ตัวเองคิดขึ้นมาเพื่อความปลอดภัยอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ความจริงแล้วนะคะ ทุกอย่างมันล้วนเป็นไปตามปัจจัยแล้วก็มีเหตุผลหมดเลย จะเกิดขึ้นได้เพราะปัจจัยแล้วก็หลาย ๆ อย่างประกอบขึ้นมาสำหรับมนุษย์แล้วนะคะ กรรมและการกระทำของมนุษย์ต่างหากนะคะ ที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด สามารถดลบันดาลชีวิตให้เป็นอย่างไรก็ได้ตามความเชื่อ ที่เรียกว่าอเทวนิยมค่ะ แล้วก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ